เออ ชัดเต็มตา สิบเก้ากันยา
โอมให้ความทุกข์บางเบาและเบาบางในงานทุกการเวลาในวันนี้อาตมานี่อยากจะสาดน้ำมนต์ในชุมให้จำทั้งชุมชนเอาทุกคนนั่งลงเตียง
เปิดเพลงซะดังเลยอ่ะอายเขา
ยังไม่ตาย อายเขาควายที่ไหนจะมาวิ่งในสนามบินนะหลวงพี่
ไปกันเถอะ
หลวงพี่ โยมเพี้ยน
พี่ครับฝากให้สั่งด้วยนะครับ
ลูกเพี้ยนจริงๆ อืม อืม
โทษทีครับผมวัยรุ่น
เจ้าค่ะ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องมองกล้องเจ้าค่ะ
จะมีแต่มีกันเป็นเรื่องอะไรมันก็จะเป็นคุณก็ใจไม่ขาด
ใจมันหลุดนะเจ้าค่ะขออีกสักทีได้ไหมเจ้าค่ะขอออกก่อนนะเจ้าค่ะ
ใจครับ
นั่นหงส์ใช่ไหม
นั่นห่าน
ทำไมถึงต้องเป็นห่านล่ะ
ผมเกิดปีห่านครับ
วัตถุมงคล
หลวงพี่เพ่งรุ่นจับตาลปัตร เปลี่ยนตาลปัตรเป็นโล่เนี่ยนะกัปตันอเมริกาเลยเนี่ย
ของเบอร์ดี้
คืออาตมาเป็นพระสอนไม่ใช่พระเสกอาตมาไม่อยากให้ผู้คนไปยึดติดกับสิ่งของ
หมากตัวนี้มัน control ยากล้มกระดานแน่
โลกแตกไม่น่ากลัวหรอกแต่ที่น่ากลัวที่สุด อย่าให้ตบะแตก
เดินหน้าเต็มสูบ
ทำไมวันแซงรถพระเนี่ยมันบาปเรามาขับช้า ไม่แรงหลวงพี่ ยังยังพี่ยังยังเอาไปแล้วนู่นไปนู่นแล้ว มาสิง แบบนี้หลวงพี่ก็ทำได้ใช่ไหม จมว่ะ
It is an art choosing gladiators. The usual prisoners of war. Reclaim this city for the glory You have something in you, brave. Never let it go. It will carry you to greatness. I only.